องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬามีมติ ยี่สิบเก้าต่อศูนย์ ยกเลิกกิจกรรมการคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ ชี้ผลิตซ้ำธรรมเนียมที่สะท้อนความไม่เท่าเทียม โดยเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ องค์การบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยออกแถลงการณ์ยกเลิกกิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ มีเนื้อหาว่า กิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวเป็นส่วนหนึ่งของขบวนพาเหรดในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ที่จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี โดยรูปแบบของขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวนั้นจำลองกระบวนการแห่อย่างราชสำนัก ในกิจกรรมดังกล่าวจะมีผู้อัญเชิญพระเกี้ยว ถือพระเกี้ยว ที่เป็นสัญลักษณ์สูงสุดของจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นั่งบนเสลี่ยงซึ่งถูกแบกโดยนิสิตกว่า ห้าสิบ คน อีกทั้งผู้อัญเชิญซึ่งมาจากกลุ่ม ซี ยู Coronet ยังถือว่าเป็นตัวแทนของความเป็นจุฬาในกิจกรรมของการแข่งขันฟุตบอลประเพณี และในกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์อื่นๆต่อไป ทว่ากิจกรรมขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวสนับสนุนและสะท้อนถึงระบอบอำนาจนิยม รวมถึงค้ำยันความเชื่อว่าคนไม่เท่ากัน รูปแบบกิจกรรมของขบวนอัญเชิญพระเกี้ยวยังเป็นภาพแทนของวัฒนธรรมแบบศักดินาที่ยกกลุ่มคนหนึ่งสูงกว่าอีกกลุ่มหนึ่ง พร้อมสัญลักษณ์ของศักดินาคือพระเกี้ยวบนเสลี่ยง ในส่วนของกระบวนการคัดเลือกผู้อัญเชิญยังเป็นที่กังขาถึงความโปร่งใส และยังมีข้อกังขาว่าเป็นการสนับสนุนความเป็นอภิสิทธิชนผ่านค่านิยมมาตรฐานความงามแบบใดแบบหนึ่งในสังคม นอกจากนี้ยังพบว่ามีการใช้อำนาจบังคับให้คนต้องมาแบกเสลี่ยง ดังที่เห็นจากกระบวนการหานิสิตหอในเพื่อมาแบกเสลี่ยงเข้าสนาม มีการบังคับผ่านการอ้างว่าจะมีผลต่อคะแนนการคัดเลือกให้มีสิทธิ์เข้าอยู่ในหอพัก คณะกรรมการบริหารสโมสรนิสิตจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยจึงเห็นว่ากิจกรรมดังกล่าวเป็นกิจกรรมที่ล้าหลังอันขัดต่อคุณค่าสากลอย่างประชาธิปไตย ความเท่าเทียม และสิทธิมนุษยชน จากมติในวาระการประชุมสามัญครั้งที่ หนึ่งทับสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ของคณะกรรมการบริหาร มีมติ ยี่สิบเก้าต่อศูนย์ เสียง เห็นควรให้มีการยกเลิกกิจกรรมการคัดเลือกผู้อัญเชิญพระเกี้ยวในงานฟุตบอลประเพณีจุฬาธรรมศาสตร์ เพื่อยุติการผลิตซ้ำธรรมเนียมปฏิบัติที่สะท้อนถึงความไม่เท่าเทียม มิให้คงอยู่ในสถาบันการศึกษาอีกต่อไป